ห้างไม่นั่น
ฮะ
ห้างไม่ที่ภูเขาย่างไปฮอดอันบ้านใหญ่
อืม
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดได้ขนาดมันมันเมื่อย
สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้มาพ่อสาวดอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างย่างแต่บ้านน้อยจนฮอดบ้านใหญ่ย่างกลับมาอีกบ่
เจ็บ
พุ่นน่ะ รถล่างพาหนาก็บ่มีย่าง
บ่มีอืมบ่มีรถยังว่าสิก้อยขึ้นรถลุงหานั่นน่ะเรามาส่ง
คือว่า อืม พอบ้านหมันนั่นแหละพ่อน้องอ้ำ พ่อน้องอ้ำผู้ที่เห็นเพิ่นย่างในทางอืม
หัวเข่า
เพิ่นเจ็บหัวเข่าพี่น้องเขาเจ้าว่าเป็นหยังก็
มัน ไปทุ่งบ่วะ
อื
มันเจ็บมันปวดมันบ่ได้นอน
ม
อืมแล้วก็ไปเลยเขาเจ้าเคยเอามากินแหละเขาเจ้าสิสั่งให้แมลงนี่สั่งมาแล้วก็จะเอามาส่งเขาเจ้าว่า
อืม
สั่งให้นะ เอาอัน อันน่ะเด้ย่าอันแม่อันเอ้ยน้อยน่ะเด้แม่อาน้อยปูร่วงนี่
อืมอืม อืม
อืมเขาเจ้าเคยเอามากิน อืม ก็เลยไปสั่ง อืม
อืม
มันปวดมันไม่ได้นอนได้ข่อยเจ็บ อืม
อืม
ขันจะให้วิ่งไปผัดข่อยเอาลูกมันบ่ได้มันใหาย เด็กน้อยใหายมันบ่แม่นธรรมดาได้เนาะ
อืม อืมอืม
เด็กน้อยกับนมเฮาไปเองเฮา ย่างไป
เจ็บแขนเจ็บขาเขาแบบนี้แอนตาซิน
อืม
โอ้ยมีพ่อได้บรรเทาดีแหละ
เออนะ
อืม
สาธุเด้อ
โดย
ส่งให้มานเด้อ
สาธ
อืมได้กินุยมกินยาข่อยข่อยอยู่ดีไม่แห้งเจ้าก็ได้
อืม เอายาแบ่งให้เพิ่นพี่น้อง
อืม อืม
หัก
สาธุหายโรคหายภัย
เพิ่นเจ็บนะเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเป็นเป็นเจ้าเป็นปลาดงเนี่ยเนาะ
อืมไปประดงเลย
อืม
อืม ปวดมันบ่ได้นอนได้
อื
อืมปวดปวดไปน้ำน้ำคอน้ำอันนี้นี่
ม นอนก็บ่ได้
อืม เฮ้ย
ปวด
นอนกับมันปวดนอนคู่นอนคู่มันปวด
อืม
ข้างข้างล่างก็กินก็กินแต่ปลา
เออไก่แห้งเต็กเนาะปะดง
ความกิน อืมกินบ่ได้ได้ไก่
อืมกินยังบ่ได้พี่น้อง
อืม กินได้แต่ปลา
เบิ่งนี่เรากินยังบ่ได้เราจ่อยแห้ง <laughs> อืม
อืม ลงแห้งแล้วอย่างว่าอย่างนี้ล่ะ
จ่อยแห้งคิดเรื่องหลายอย่างค่ะเนาะจ้ะบัดนี้
อืม อืมหลายอย่างอืมหลายอย่าง
ทั้งเรื่องเรื่องลูกเรื่องผัว
สับสน
อืมทั้งบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา
ที่ว่าอะไรเขาไปอยากว่าอย่างว่าว่ามาคอยแค่
นะ ว่า
ชีวิตนะ
ว่ามาแล้วนั่น
ว่ามามันเบื่อมันเบื่อไปหมด
อืม ว่ามาแล้วน้ำตาคลอเบ้าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำตาเต็ม
มันมันอยู่มันกินลำบากกับมันนั่น
อืม แล้วเจ้าเฮ็ดนานะไผซะ
เห็ดน้ำป่านั่นแหละ เราหายสำได้
พอได้กิน
เราหายสำได้ก็กิน
โอ้เจ้าตัวผ้านี่ไปพันมันไม่ไปพัน
สำ สำบืนได้อะไร
โอ้ย เฮาได้ยินอยู่เพิ่นเว้าสู่ฟังมื้อนะพอดีให้ ชุมลุงเฮ็ดมาถ่ายหั่นแหละ ว่าสิขึ้นไปโอ้ยวะมันทางกับเปื้อน
อันนี้เราไปน้ำไปรับกินในนั่นเนี่ย เนี่ยก็เมื่อย
เอาน้ำให้
หนักเลยนี่
สาวดอนกินหน่อยลูก
ไหนครับ
ว่าแล ว่ายามใดน่ะน้ำตาไหลยามนั้นพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ถึกไปแล้วบ่ฮู้ความทุกข์ความยาก
แม่น
มันลำบากสิแล้วเฮ็ดสั้นกับพี่มันอยู่ไอ้น้องเอ้ยป่าลุงเอ้ย
อืม
ลำบากถึงหมูป้อยหมูแซงกันอดเอ้า
อืม
หมูอยู่คือหมูกับหมานี่แหละ
จอกได้ลูกไปเอาจอกมาไปลูกละ
เจ็บปวดแล้วข้อยก็กินยาแก้ปวดลงอืม
ในในอันนั้นเด้
มื้อแรงแล้วข้อยสิได้กินยา หางไม้นะ
โอ้ย
เขาเจ้าสิเอามาให้
ว่าอย่าง
เอาเงินไปหาเขาเจ้าก็บ่เอาดอก เดี๋ยวสิเอา
บ่แต่ว่าเอาได้พี่น้องว่าเอาแล้วก็น้ำตาแล้วก็ ไหลเลยเดี๋ยวนี้นะ น้ำตาคอเบา พอยามใดก็หายยามนั้นแล้วก็ดิเฮ็ดได้ได้ บ่ตีไผความถูกความยากมีกันทุกคนต่างแต่ว่าไผสิถูกหลายกว่าไผสิเห็น
ใส่กับ
มีกว่า
ใส่ลูกก็ไปบ่ได้ลูกน้อย
อืม
ไปเช่าไป
ที่ว่าลูกเราอันผูกไว้หั่นแหละพี่น้อง
อืม อยู่ในเฮือนนั่นแหละมาหากันลูกมันนั่นลูกมันน้อย
อืม
ข่อยบ่เอา มันให้มาเสียได้สนะ
จักเดือน
อืมให้กูไปเองกูหาก็ได้เดือนไพ่บ่
อืม
เท่านั้นแหละ
เดือนปลาย
อืม
จะมันได้เดือนใด
เมื่อเมื่อเบิ่งลูกก็เก้าคืนอันอยู่ไพ่นะ อยู่บ้านหมอไข่บ่แห้งกระเต็กแหละ
อืม อืม
อืม จนไปให้เขาเจ้าจ้างให้เขาจะป้งหมอนเหาะน้ำมันข่อยก็บ่ไหวข่อยก็มีแต่จุแต่ไพ่นั่นแหละให้
เจ้า
ก็อืม
เจ้าก็เมื่อยเนาะ
อืม จุบ่ไหวแล้วบ่มีแห้งเลยหักไปเบิ่งให้ได้ลูกซะ โทรมาออกมาแต่ห้องหมอผู้ห้องหมอเขาก็ช่วย ช่วยพ่ออ้อมช่วยพี่ช้างหลายอย่างช่วยยา
เออยังใคร ยังใครอยู่คู่มือนี่ยังใครอยู่คู่มือ
อืม
ยังใครแต่ผลช่วย
แต่มันคือตะกี้นั่นโอ๊ย
เออคือตะกี้นั่นดี
มันตำมันตำแห้งเลยข่อยนะ ข่อยยังว่าเอ้ย
คันบ่ถือไผแล้วไผก็บ่ฮู้คือว่าหั่นแหละ
อืม อีแม่มันสะอาดมันยังว่าข่อยก็บ่อยากเป็นดอก มันหักเป็น
บ่นั่น นั่นนี่แหละคนเฮาเนาะบัดมันถูกมันก็ยังมันก็มาโฮมเบิด
อืม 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 อุ้ยจักอันนั้นอันยา
อือ
ผมบ่อยากอันนั้นดอก
อืม
มื้อซืนนี่บ่จักไผ เขาผ่าของกินมาให้
อืม
หากบ่จักคนข่อยนะ
อืมอืม
เขาจะผ่าปลามาให้สองตัว
อื
กินคาร่ำนะ
ม อืมอืม
หากจักไผเขาจะว่าเอาไปให้อันเมียเอารุ่นแน่ว่าสัตว์
อืม
อืมผ่ามาแต่มันน้องนกเขียนผูก
อืม
อืม คนผู้ชายฉันมาส่งเขาว่าอันดำดำดอกเรา บ่จักมาให้ลูกเคยนั่นแหละ ลูกเคยไปอันแต่ก็เอามา กินกินคาร่ำ
กินอีหยังก็บ่ได้กินได้แต่ปลา
เจ็บแต่เฮิงนะหัวเข่าน่ะ
อืมป้า อุ้ยแต่แต่แต่หึงเลยได้ข่อยเป็นนั่น
อืมมาตะกี้พอไปพอมา
อืม อืมพอไปตะกี้พอไปพม่านี่เมื่อวัดข่อยกันเห็นมาข่อยยังเมื่อใส่บาตรอยู่เลยน่ะ ข่อยยังเมื่อบ่ฮอด
ย่างพี่น้องเมื่อใส่บาตรแล้วก็ย่าง
อืม ย่างจากเมื่อใส่อยู่ยันพ่อแม่มากิน
รถล่างก็บ่มี อืม
เขานี่น่ะ ห่อเขาห่อป้านี่ได้เห็ดน้ำมันน้ำเมืองแล้วนี่น่ะ
อืม
อืม พอเมื่อกับเมื่อแล้วข่อยก็ได้
เงียนแล้วนะ
เท่าเมื่อเศร้าเมื่อ
อืม
อืมไป
เก็บหัวเขาหัวขากับมือ
บ่แม่นสิอันนั้นเวียกลาดการหลวงข่อยก็ไปเองข่อย
แม่น
เฮ็ดอันกูตอกกูตีเนี่ยน่ะ
อืม
ไปสิไปไห ไปเมื่อ
สิอาศัยไว้เนาะ
เมื่อนำเขาเจ้าอืม เหตุใดมันบ่มีไผ
อืม
เมื่อเขาเจ้าก็ให้นั่งอยู่ อืมเอาน้ำมาในยุบน้ำหอนแหละ เจ้าก็บอกว่าสิใส่ก็ดอกก็ได้อะดอก
อืม
เมื่อให้เขาเจ้าเห็นหน้าเห็นตา
แล้วเจ้านั้น สมมุติได้เที่ยงนั้นเจ้าสิไปปลุกอยู่พุ่นบ่
นี่แหละนี่เพิ่นให้แล้วที่ดินนั่น
เอ
อืมย่านะให้แล้ว
อ ดีแล้วว่าเพิ่น
เพิ่นถามป้านี่ถามป้าถามให้ ป้ากับอันหน้าอันนั้นแหละผลอ้วนนั่น
ลุงทิพย์
ในเป็นเดินบ้านนั่นทิศข้างหัวเจ้ยนั่น
อ
อืมเพิ่นสิให้นะหันแหละ
ืม อืมอืมอืม
อืมคันได้นั่น
อืมอืมอืม
ข่อยก็เผาอยากออกอยากไปข่อยก็
อืม
ยังก็ตามมึงได้แต่พออยู่พอนอนข่อยก็อยู่ไป
ย่านเนาะ
อืม
พอมีหม้องอยู่หม้องนอน
อืมพอมีหมองใต้ใส่บอกขออนุญาตอืม
บ่มีหมองชดหมอง
อืม
อืม
อยู่เนาะ
อืม บ่มีลูกมีผัวกะ
อืม
อืมพอได้หมองใต้ใส่
อืม
เฮาใต้ไปก็
บ่มีลูกมีผัวกับเฮา
อืมซ้ำมีอินมันก็ใครได้
เออบ่มีลูก
อืมยังมีหม้องอ
อืมอืม
มีผัวก็มีหมองอยู่
ยู่
ซ้ำนั่นก็ยังใครอืม
หมองนอนเนาะ
อืมอืมยังมีหม้องอยู่
ต่ำข่อยบ่ให้เฮ็ดสูงดอกข่อยขึ้นบ่ไหว
อืมอันนี้เราบ่มีอีหลีพี่น้อง
ต่ำเอา อืม
คือบ่มีหยังจักอย่างเลยเนาะเจ้านะ
อืมบ่มีข่อยน่ะข่อยยอมรับบอกว่าบ่มีเอื้อน้องน่ะให้เมื่อให้เมื่อก็บ่เมื่อได้
ให้นะ
กูสิไปตาย
โอ้ยไอ้
เมื่อ
กูสิตายหนาข่อยว่า
บ่ได้เมื่อผันลูกเต้าเลยเนาะ
อืม
ไอ้น้องทั้งพุ่น
คือใส่บิ้ง อืม
ไอ้น้องทั้งพุ่นก็ลำบาก
คือใส่บักบังน่ะก็อุ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อืม
มื้อเช้าเมื่อวานนี่คนชุมนุมบ่เห็นนั่น
อืมเอาพุ่น
เขาเลยว่าเอ้ย
ไปนำเอาลูก
อืมไปนำเอาลูกยันตกน้ำตายยันคนเขาสาเขาลือนี่แล้ว
แม่กับลูกเนี่ยนี่แหละมันถิ่มกันบ่ได้เนาะ
อืม อืม อืมมันเป็นมาเลย
เป็นในได้กระซัว
มันผัด อืมมันรุดมันรุดโฉ
เออ
อืมโฉรุดออกเมื่อเราไปนั่นยังคาโฉอยู่ได้
อืม
ไปเราก็เอาเงินให้
อืมอืม
ให้ ให้จะกินน้ำเคี้ยวกับขนมไข่
โอ
เขาขอโทษน้ำข่อยนะบ่มีเงิน
้ อืมอืม
อืมเขาเจ้าแล้วเอาให้อืม อืมเอาให้มื้อนั้นให้
แล้วเพิ่นน่ะผู้ผู้ผูกไว้นะ
อืมให้ให้สาวพันอืม
อยากกิน
อืม
น้ำเคี้ยวกับขนมไข่
อืมให้ ให้โกโก้กะลีนี่แหละ
อืม
ข่อยว่าชูให้ให้เขาเจ้าเบิ่งว่าอย่างอายเขาเจ้าเนี่ยว่า
อืม
ก็บ่โอด อืมเขาเจ้าเอาให้แล้วข่อยก็ฮีบขึ้นไปซื้อให้โลด มื้ออันบุญเฮือนกับบักย่อยนะ
อยากกินแห้ง
ปกติมันเล่นในห้องเลยอยากอยู่เลย
อืม
ลูกอยาก
มานั่น เส้นบืนๆใส่ของคนเป็นบ้าเนาะ
เออมัน
เส้นบืนๆไปกินกับเขาบาทนี่
มันมันยากแล้วมัน
อืม
อืม
อยู่บ่ได้
อยากนะ
แบบเดียวกับพระวรก็อยู่
อืม บาทนี้ผัดข่อยผัดบ่มีบาทนี้บ่มีแล้วข่อยบ่ได้หาหยังนี่คือจังซี่ได้นี่ล่ะ
แม่นแล้วนะ
อืม
โอ้ย
สุขภาพก็บ่ได้แข็งแรง
อืม อืมไปแบบน้ำร่มน้ำเท้า
สี่สิบห้าสิบเลย
มันแข็งแห้งคือปึงปังคือแต่เก่านั่นโธ่
อืม
ข่อยก็นั่นแล้ว อันนี้มันบ่จัก ตัวเองก็ยันตัวเองล้มแล้วไปนะใส่ก็ระวังนะ
อืม
แต่ล้มมาแล้วมันสิยากว่ะ
อืมจะค่อยสิเบิ่ง
อืมจะค่อยสินั่นอีคันว่าลูกก็ฆ่าลูกน้อย ไปเองทางใดก็ดี เบิ่นไป เมื่อยก็เขาเจ้าให้ขึ้นรถน้ำหนทางแหละ
เออ แล้วแล้วมันหลุดบ่ หลุดบ่เมื่อวานนี่นะ
อืมรุดยังเอาบ่ได้อีกอย่างนี้นะ
อืม
ยังเอาบ่ได้อีกอยู่ได้ใช้จ้ะ
ก็ ก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
เออ
อืมมันก็บ่ได้ไปใส่
อืมอืม
อืมมันก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าแหละหามันก็บ่เห็นหยังกับไผ
อืม
หากข่อยย่านมันไปหาเห็ดกับคนน่ะนะ
ยันเป็นโทษเป็นหนี้
อืม
อืมอืมแห้งนะ
เขาเจ้า
มันก็บ่เห็ดกับไผดอกไปนำ
เอาเฮาเฮาแห่งบ่มีเนาะเฮาแห่งบ่มี
อืม เขาแห้งปบซ้ำ
อืม
เห็นเห็นคนน่ะมันแห้งปบ
อืม
เห็นคือเราเนี่ยว่ามันก็ปบแล้วน่ะ
อืมแบบคิดระแวง
อืมมันอันนั้นเลยเด้นั่นกระโต
มัน
ยาม
มันน่ะอืม
มันแบบในสมองมันระแวง
เพิ่นไปสิเอาเมื่อผู้ร้ายเออ
อืม
ไปแล้วนะเนาะ
อัน ได้บ่สามสิบเปอร์เซ็นต์อืมโมเมนต์ที่ว่าที่ไล่ไป
อืม
ความคิดของมันนะเนาะ
สีใส่เนาะอืม ไข่ไข่เส้นเบิ่นๆอยู่ข่อยก็ขึ้นไปอัน ซื้อยาเฮือนห่านแอนเนี่ยเราก็บ่ได้เอาเงินดอก
อืม
อืมเราว่าบ่มีเอาให้มันกินเราอ่ะเขาก็เอาใหายาสูตรนั้นสามสูตร
อืม
แล้วก็ยาแก้ปวด
อืม
แล้วก็ยาพริกพี่อืมเขาเจ้าแต่งให้ก็เมื่อเมื่อหลายอย่างก็เจ้าก็ซอยได้ อืมก็ขึ้นมาเอานั่น
อืม อืมอืมอืม
เพราะเงินบ่มีเฮ้ย
อืม
เจ้าฝากยามาให้ฉันก็บ่ได้แกะ
หากตอนนี้นะบ่ได้ผูกโซ่แต่ว่ายังอยู่ในหน้านั้น
อืมอยู่มันอยู่ในเฮือนมันก็ปกติ
อืมอืมกะ
หากบ่เห็นคนน่ะโป๊บได้
เออ
เห็นคนมันโป๊บแบบว่ามันระแวงแหละแหละเนอะเนาะแนวคิดของมันมันเสียหมดเลย
อืมอืมแมนแมน บัด คิดไปเองแหละมัน
อืมอืมมันสิยาก
มันอยู่ในสมองแหละนะ
อ้าวมันย่านคือ
อืมมัน
ประสาท
บักอันนั้น
อืมประสาทมันหลอน
หลอน
มันย่านคือบักอันซ่าน่ะเสียงน้อยนั่น
อืม อืม
มันมีแต่ว่าคนสิมาจับมันเห็นคนนั่น
อืมอันนั้นเออแบบนั้นแล้ว
นั่นน่ะ
มีแต่คนสิมา
นั่นน่ะมันเป็น
อืม
จับ
บ้ามัน
อืม
มีแต่คนสิมาขามัน
นี่เลย
เอาไปมานั่นแม่ปั้นเขาให้ก็ยัง
มาปบ
ย่าน
วะมือชื่นน่ะข่อยปั้นเขาให้กับปิ้งปลาน่ะ สิปบหนแม่
อืม
อืมเอาไปเอามาไหน
ประสาทร้อนแบบ
อืม
อืม
มันแบบมัน พัวไปทาวุธตะกี้เด้มันแหละ
ข่อยว่ามึงสิปบกูเห็นหยังจะเอาเขาให้กิน
อืม
จะเอาเขาให้กินจะเอาน้ำให้กิน
ซ่าเด้มันก็ปบ
อืมอืมอืม
อืม
มีแต่ปบมามีแต่คนสิมาขามาจับ
อืม
ก็ปบ
เขาเจ้าก็เขาไปช่องเบิ่ง
ประสาทหลอนพี่น้องเอ้ยก็เจ้าว่า
อืมเขาไป
แต่ว่ากินหลายแหละประสาทหลอน
เขาไปช่องเบิ่งก็ ก็บ่ได้เป็นหยังเขาไปช่องเบิ่ง อันนายหมอบ่ว่าซั่นนายหมอเอายามาให้ข่อยกินบ่ว่าซั่นอืมเขาจะเอาไปวิทย์น่ะมันก็ว่าแนวนี้ก็ได้
อืม อืมอืม
เออนี่ข่อยก็ว่าสิไรนี่ยานี่แท้ยาเขาว่าแอนเอาให้
อืม
เขาว่า ก็เอาก็เอายาให้
เล่านั่นผัวก็อยู่คุก
อืม อืม
หักเป็นเปียเป็นรอยเดี๋ยวนี้นะ
อืมเขาให้ป้าออกมาเลยเนี่ยเขาโทรมาอีกแล้วมื้อนี้น่ะ
เออ
แล้วเงินสิไปเอาน่ะก็บ่มีอย่างนี้ว่าขอนำเอื้อน้องเขาจะได้หาแสนอย่างนี้น่ะ
อื
อืม
ม
หาแสนกี่อีกนี่
หาแสนกีบ
อาจจะเก็บ
มันมันเป็นแห้ง
เงินแสนกีบยังสิมันบ่มียังสิไปเอาสิหาแสนเนาะ
อืม
แล้วสิไปเอานี่สิได้
หาแสนกีบก็ประมาณ
อืม ข่อยน่ะบ่มีปัญญาแล้วอย่างว่านี้นะนี่
สองพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
ออกเขาก็
นี่เขาโทรมานี่
อืม
อืม
โทรมามื้อนี้
ออกเขาก็บ่อยากให้ออกแล้วเพราะมื้อนี้มันโรคโควิดหลายแล้วมันยาก
อืม
อืม
คือว่าเราเป็นนักแล้วอ่ะในนั้น
อืม อืมเป็นเป็นนักแรกเขาโทรมาบอกมานี่
อืม
เป็นนักก็ได้บ่มีเงินไปออกเนาะเสียจังได๋
อืม อืมมันบ่มี หาแสนเขาให้ไปเอาออกเขาว่าขันใต้น่ะก็ล้านหนึ่งเขาบอกขันใต้อยู่นะหันนะ
อืม ก็จักสิเอาเงินจะไปให้เขาล้านหนึ่งก็ได้
อืม เอาคุย ข่อยนี่จักสิเป็นหยังเอาโลด เนี่ยนี่นะข่อยข่อยว่าไว้พังตรงๆโลด
อืม
ข่อยบ่จักแนวอะไรเนี่ยนี่นะ
คันเอามาไปคันสิไปเอาออกมาก็บ่มีคือเก่า
อย่าว่าข่อยป่วงข่อยหึน อืม
คันสิป้าหันก็บ่มีคือเก่า
บ่มีแหละ
อืมแบบทางตันนะเดี๋ยวนี้นะบ่มีทางออกเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืมตันมาแล้ว
อืม
อย่าว่าข่อยกับย่างไปบัดข่อยอันนั้นมาน้ำลงไห้ลงหน้าพวก
อืม
ย่างคิดไปผู้เดียว
อืม อืมมันตัน
โอ
ไปนั่งไห้นั่งห้องอยู่
้ นางไหนางห้อง
มันบ่มีเลยสิไปเอานะไส
อืม
เขาโทรมาแล้วมื้อนี้นะ
เออ
ให้มาออกออกเสียแล้วคนน่ะมานักแล้วเขาว่า
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
อืมจมขี่จมเหนียวอืมกับคนโทษคือกันแหละจม
อืม
อืม
มันคนนะ
เขาก็เมื่อยเบิ่งแล้วเขาก็เมื่อยจมเขาก็สิอันน่ะอย่างอันนั้นบ่
อืม
คันว่ามันนัก
บ่ติไผเนาะ
อืม
มันหนาแหละก็เรื่องจะให้หมู่เสียเงินอยู่เนาะ
หาเขาเออคันว่าอันบ่อยากบ่บ่นั่นก็ให้
บ่อยากเบิ่ง
ห่วย
ออกมาซื่อๆก็เนาะ
เลยก็ครับ
บ่ได้
อืม
คันว่าได้เข้าไปคุก
คุยกันแล้วมื้อนี้นะเขาคุยแล้วข่อยบ่ได้คุยดอก
อืม
เออเฮ็ดเรียกอืม
แล้วมื้อนี้นะ แต่เขาเขาก็ยังอืม
หาเนาะหาเอื้อนเนาะหา
เอารถไปอีก
บ่มีเงินพี่น้องเขาเจ้าให้
อืม อืม
เขาเจ้าสิส่งผัวลาแต่เราบ่มีเงินเขาอยากได้ห้าแสนกีบห้าแสนกีบก็เป็นเงินไทยก็สองพันกว่าบาทสองพันประมาณสองพันนี่แหละ
อืม อืม เออไหลสองพันบาท
อืม
เพื่อเพื่อหาเอื้อย
ประมาณว่าพึ่ง
อืมเพื่อหา
หาน้องไปอีกรถเจ้าก็บ่มีบัดนี้
ไปเอา
อืม
อีหยังก็เราบ่มีเบิดทุกอย่างนะเดี๋ยวนี้นะ
ยังสิเอา
คุ้งเลยนะ
อืมแล้วบ่มีหยังมีแต่โตเองเล่าแหละ
เขาว่าลูกก็เป็นบ้า
เอา
เล่านะ
ผัวก็เป็น
ไปจูง
มีตัวเอง
ง่อย
ทั้งลูกมันก็สิ
เล่า
เดี๋ยวนี้นะ
บ่รอดเอาตัวเองก็สิบ่รอด
ถือว่าเราเป็นหนักแล้ว
อืม
หากเราบ่มีเงินไปเอาผัวเราเราจักสิเฮ็ดแนวใดแล้วก็ บางมื้อก็ย่างลงไปไร่นาแล้วก็ไปหาอยู่ไร่นาพุ สิว่าแนวใด
เออจะเป็นหน้าก็ไผจะนำไผซะ
นำ
น้องเขาก็ผิด
อืม
เฮ็ดนาเฮ็ดนาก็เฮ็ดนานำเขาเจ้าซะ
ใส่เหือแห้งก็จะอ่อนเด้
น้ำเห็ดน้ำลุงน้ำป้า
พอเห็ดนำกระเจ้า
อืม
เฮ็ด
พอได้
บ่ได้กิน
น้ำดุงน้ำปะพอได้กินเขาให้ซ้ำได้ก็กิน
กิน อืมพอเห็ดน้ำปลาน้ำลุงพอได้กินเจ้าให้จำได้ก็กินของเฮาบ่มีเนาะ
อืม อืม
แม่นแล้วนะ
บ่มีหยังบ่มีรถบ่มีรางบ่มีหยัง
บ่มีหยังแล้ว
อืม
ว่ามาน่ะน้ำตาไหลลิ้น
อืมไปก็จังซี่แล้วนี่น่ะย่าง
เรามานั่งนี่นะ ไว้แต่ว่าเราน้ำตาเราบ่ได้หยุดเดี๋ยวนี้นะ เราหายตลอด
นั่นแหละผู้ลางคนบ่เฮาก็มีสองมือสองตีนคือกันมันหักบ่มีเนาะ
อืม อืม จะสิให้เฮ็ดได้ได
ในใจแล้วนั่นนั่นคือว่า
หมู่หาหยังก็หามันหักบ่มี
มันสิระเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ย
น้ำตาคอเบ้าเลย
คันผู้บ่ผู้บ่ขึ้นนะมันก็แม่นอยู่
นอน แล้วน่ะกินข้าวทั้งน้ำตา แล้วนั่น
คือบ่เอา
จักยังทางนี้กับลูกทางนั้นกับผัว
จักหยังอุกหยุ่งยองเขานะ
เดี๋ยวนี้
มันบ่มีแหละ
คือบ่เอาบักพริกให้เรานี่
อุกอ่างข่อยนะ
ยัง
ลำบากมากมันผู้อันผู้แนว ตะกี้ข่อยบ่เป็นในนี้เนี่ย
เพราะว่ากูบ่ไปเอาพริกอะไร
เออได้ยิน
อืม
เอามาเลยไหม
ลำบากลำบากแห้งแล้วยังว่าถึงขันอะไรเงี้ยนี่
ต้องเขาพริกเนี่ย
อืม
สองหาไฟก็บ่เห็น
ตีงเลยมั้ย
โอ้ย เฮาก็เมื่อยนำเฮารถ จะ ฉันเห็นนั่นนี่อุกรถ
อืม
อุกแล้วมึงคือสิแบบ นอนกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับนะเจ้านะ
บ่บ่บ่แซ่บแล้วข่อยลงมาได้นี่ล่ะ
บ่มีความสุขหยังจักอย่างเลย
อืมคือเสียหยังมันก็บ่อันนั้นแหละ
มันตันเบิดแหละพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม เบิ่งว่า ของกินเขามาให้ก็ยัง เหลือบักละลาย
อืม
ปูปลาก็ได้กินสิได้กินทำได
อืม
เอาคืด
อืม
คืดผัดบัดบ้านเมืองเขาจะผัดมีเมิดเนาะเฮาผัดบ่มีหยัง
นี่
อืม เว้ากันกับลูกก็ไอ้บิ่งแหละ อยู่ไปกินไปนี่แหละ
พอบ่ตายตายมื้อใดก็
อืม อืม ได้มันก็ว่าบ่เป็นแหละ
อืม มันเท่าชีวิตไปคุ้มแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย
อืม
มีหยังก็กิน
มันกินก็วิพิธถือกันแล้วแบบ
เรานะเว้าคันได้เว้าเรื่องนี่มาเรามีหม่องระบายใครแน่ บางเมื่อบ่มีหม่องระบายไปหาอยู่ให้หน้าพู้ หายไปแล้วก็ดิ
มีบ่อนเพิ่งบ่มีบ่อนอาศัยอาศัยไผก็บ่ได้เด้
อืม
เหือแห้งเขายังสำนีสูกินไป ไผให้ยังก็กินไป
นี่
อืมสืบมือไปบ่ได้ติ บ่ติว่าของอยู่ของกินแล้วนั่นนี่บ่
เราน่ะนั่งไห้ตั้งแต่เรามาพู้ยังมัน แบบ บ่บ่จักทางออกแล้วนะ
มันคุงใช่ไหม
มันคุ้มค่า เราน่ะก็ถูกก็ถูกย้อน ลูกย้อนผัว
ทุกย้อนลูกนั่นควรแล้ว
เฮ็ดได้ซั่นน่ะ
กี้ก็บ่เป็นนั่นนี่ดอก
แต่กี้ก็ธรรมดาสามัญก็คือเฮาเจ้าข้อย บัดนี้บัดถูกย้อนลูกย้อน
ถูกย้อน
อืม
ผัว
ข่อยยังว่าข่อยคืดอยู่
อ้าตัว
บ่มีแนวให้ได้
อืมอืมขอบใจละหลายๆอืม
มี มีบักพริกกับแบ่งกันกิน
อืมเอื้อยเอื้อยน้องเอื้อยน้องเบิ่งอะไรนี่ป้าลุงก็ได้มาหาเขาเจ้าก็ได้
อืม
บ่มีเงิน
แม่
อืมอืมหมดเท่านี้แหละอืม
ให้แล้วมีแต่บักพริก
บ่มีหยังขยาอืมอืมเออนะ
พอบ่ได้ซื้อเนาะพอบ่ได้ซื้อ
อืม
พอเป็น
แม่
มีหยังกับ
อืม
พอเป็นแรง
ปันกันกิน
มีหยังก็กินอืม
เป็นนาย
แม่มีเพิ่นเอามาพริกให้
สาธุแหละอืม
นี่นะนะ
ได้อยู่ได้กินนำ
อืม
อืม
มีหยังกับปันกันกินแนวมันบ่มีก็ให้
อืม เออนะมันมันบ่มีแม่นข่อยบ่ได้ตีดอก
อืม
อืม
อืมเออน้องให้กิน
ให้เงินให้คำกับบ่มีคือการทางนี้
อืม โอ้ยไผก็บ่มีสุว่าเรื่องของหมดนี่นะอืม
คือเทิน
อืม
นี่น่ะคันเฮาไปทำงานทำหยังไดค่ะระบ่อันนี้เฮาไปทางใดก็ไปบ่ได้นี่
หายนั้นหายจนน้ำตาสิออกเลือด
เบิ่งกว่า พญาติพะเยาข่อยบ่ติแหละเออน้องเบิ่งทำนี่นะมันดีแล้วแหละ
นะ
ให้อันนั้นอันนี้กินแหละ
เพิ่นเอาหมากผีกมาให้พอได้กินคือได้กินเฮิงอยู่
อืม
พวกบ่ได้
ดอก
อืม
ซื้อพี่เนาะ
โอ้ย
บ่บ่ได้ซื้อ
ซอย
กระหึงนั่นแหละนี่
แนวซอยได้ก็ซอยกันไป
อืม
อืม
แม่นแม่นข่อยบ่ติดอก
อืมได้ซอยได้ก็ซอยกันไปนี่แหละเฮ็ดได้ได้ซะนะ
อืมไปห้องหมอเขาก็ยังอันนั้น
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีแฮง
วาสนา
อืม
ทุกคนทุกคน
คอยคือกันเนี่ยเบ็ดว่าปลูกหมกพริกก็บ่ได้บ่ได้ขายนี่
หืม
บ่ได้ขายปันให้เอื้อยให้น้องกิน
บ่ได้ขายปลูกหมกพริกก็ปั้นให้หมู่เอื้อน้องกิน
เออนะสาธุให้อยู่ดีเป็นแม่แห้งให้คำให้สู้เด้อ
ผู้ใดบ่มี
โอ้ยชาติ
อืม
สาธุ
แหละ
สาธุ อืมให้ได้อยู่ได้กินนำ
<laughs>
เดี๋ยววาสนา
อีกต่อไปอืม
ไปแล้วพี่น้อง
เนาะ
บ่ได้ขายก็อย่า
อยู่ดีมีแฮงทุกผู้
อืม
อืม
ทุกคน
เอื้อยให้น้องกินก็ได้บุญคือกัน
แล้วหมู่ว่าว่า คือบ่มีบ่มีแน่หมู่หาหยังเฮาก็หาเนาะ
อืม
หมู่ปลูกหมู่พริกตัวขายเกิน
ข่อยกับปั้นข่อยสิอยู่